ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายดีดิว100 โลเช่นเคย แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับ แล้วก็อยู่กับแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ อ้าวแนะนำตัวตัวเองเวน
อ๋ออ๋อโอเคชื่อเตยนะยินดีได้รู้จักคือแบบเป็นคนสวยพอสมควรนะก็แบบก็
ตอแหล
เอ้ยเออ
ตอแหล
ก็อาจจะมาให้เห็นบ่อยๆเอออืม
มันตอแหล มันตอแหล
เออน่าทุกคนก็จะเชื่อใครก็แล้วแต่นะอืม เริ่มได้ยังอ่ะเกมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิโหรีบเหรอ
เออ
อันวันนี้ เนื่องจากผมพักจากการถ่ายStardew Valley มาเล่นเกม Call of แบบชิวๆ ซึ่งผมไม่ได้จับเกมนี้มาเกือบ2 อาทิตย์แล้ว ถามว่าทำไมแรงน้อยเหรอผมไม่ได้เล่นแรงเลย ทำไมไม่เล่นแรงผมขี้เกียจไงล่ะครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นพิเศษใส่ไข่คือผมจะเอาปืนพกมาเล่นทั้งเกม
หู ไม่ไหวนะเล่นปืนพกน่ะ
มันก็เล่นปืนธรรมดาไปดิเวียน
อ๋อโอเค
แล้วผมก็เห็นว่ามันมีโหมดใหม่ ซึ่ง มันน่าลองมากเลย ผมหวังว่ามันจะโหมดนี้จะใช้ปืนพกได้ แต่ใช้ไม่ได้นี่ก็คือจบเลย คลิปคือจบ ตัดจบไปเลย ปิดคลิป
ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ต้องเล่น
ย้ายเกมย้ายเกม
ย้ายเกมเลย เอาไม่ใช่
เออไม่ใช่
ฮะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยเถอะท่านผู้ชม ไป let's go อ้าว ไม่ได้โหลดแมป
เหลอะ
โอ้เย่ว่ะ งั้นเดี๋ยวตัดคลิปไปตอน ไอ้แขกไม่ได้รับเชิญโหลดแมปเสร็จนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ ไอ้แขกไม่ได้รับเชิญก็โหลดแมปเสร็จแล้ว งั้นเราก็ไปลุยกันเลย let's go เอาละมาแล้วท่านผู้ชม ผมไม่เคยเล่นด้วยโหมดนี้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ ก็ไม่เคยเล่นก็บอกอยู่ก็ไม่เคยเล่น ไอ้นี่ก็ทำแปลกๆน่าจะ
10 เหรอ
มันก็นับสิ
มันก็เขียนอยู่เนาะอุ้ยแมปอะไรเนี่ยไม่รู้จัก
ไม่เคยเล่นด้วย
ไหนอะปืนพกอะ
แจ๋วครับ โหรีบเลย แจ๋วครับท่านผู้ชม
นี่นี่นี่ดูดิปืนลุงนี่นี่ดูดิดูดิไม่อยากจะอวดแต่นี่ปืนลุง
แล้วอวดทำไมทำไมอยากอวดมึงอวดทำไม
ก็แค่พูดเฉย
น่าอวดตรงไหนว่าปืนลุงอะฮะ
ๆสวยจะตาย
เอาเหรอ
ไปสุ่มมาได้เนี่ยทีเดียวด้วย
หู
ไปทางไหน
ดูดิท่านผู้ชมมันสายเติมว่ะ
ไหนเติมไปไม่มีตังค์จะกินอยู่ละ
ผมสายฟรีอุ้ยคนเพียบเลยว่ะ
แต่ยังไม่เห็นใครสักคนเลยบอกคนเพียบเลยว่ะ
ไม่ดูในแผนที่ว่าแดงเถือกเลย แต่เพื่อนแม่งยิงเละ
เฮ้ย ใครยิงตูด
ไหนวะ
อ่าฮะ
ทำไมไม่เจอคนเลยอ่ะ เราเล่นอยู่ในแมปเดียวกันใช่ไหม เฮ้ย
โอ้ย
เชี่ยมันไม่ตายหมึกหมดเอาไปไหนแล้วล่ะ ตายตายสวย
เฮ้ย เออ
ใครยิงกูฟะ สวยโอ้ย โดบยา สวย
ให้คนเล่นปืนพกไม่ตาย
<laughs> เอื้อ ปากเสีย โอ้แม่งปากเสียยิบหาย
เฮ้ยเยอะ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 
ตายไปซะ เฮ้ย
โอ้ยเยอะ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 
วิโรริง อยู่ไหนวะ
อุ้ยตกใจหมด
ทำไมไม่เห็นใครเลยวะ
เดี๋ยวเขายิงกันไปหมดละ
ก็กูเกิดมาไม่เห็นใครเลยอะ
เขายิงกันไปหมดละไปไหนกันแล้วอะ
นั่นน่ะสิเฮ้ยเจอแล้ว เชี่ยยิงไม่โดน
อ๋อมันเปลี่ยนฝั่งเกิดนี่ว่ะโอ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย กูโดนลุม ตาย เชี่ยแม่งวิ่งมาเป็นฝูงเลย
อุ้ย
ข้างหลัง อยู่ไหนกันวะ ทำไมไม่เห็นคนเฮ้ย
อุ้ย
มันยิงกันอยู่ไหนวะอ้อเจอละ
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
เชี่ย หาคนไม่เจอ
มันเปลี่ยนฝั่งเกิดเร็วมากอะ
สวย เชี่ยหมึกจะหมด ใครเรียกหมาวะ
ใครไม่รู้คนสวย
มันเปลี่ยนฝั่งอีกแล้วเหรอ
มันอยู่ไหนวะเฮ้ย
แมปก็ใหญ่ใหญ่ เชี่ยหมึกหมด
อุ้ย คนเยอะก็ไม่บอก
เออ หมึกหมดแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะ
คนอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะสิหมึกหมดแล้วด้วย ฆ่ากูที เออ
เยอะๆก็อยากตายขึ้นมา
ใช่อยู่ๆก็อยากตาย
เฮ้ยคน
UNV อะไร
สวัสดีเธอชื่ออะไรหรอเราชื่อดาร่านะ
เราชื่อกะลอจีนะ
อุ้ยอุ้ยระเบิดลงต่อหน้าเลยครับ
สวยเชี่ยมาอีกแล้ว
หายไปไหนกันวะอุ้ยโอ้โหเป็นล้านอะตรงเนี้ยเป็นล้านเลยอะพี่
เป็นล้านเลยเหรอพี่
เฮ้ยคนคนคนเฮ้ยคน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 
ไหนวะกูไม่เห็นใครสักคนเลย มันเกิด
มันเปลี่ยนจุดเกิดแล้ว
ได้อนาถมาก
ใครมันใช้สวิง
เออ อะไรเนี่ย
คนมันหายไปไหนเยอะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิงไม่โดนเลยโอ้ยยิงไม่ชนะแล้ว
มันเปลี่ยนจุดเกิดไง อยู่ๆก็ชนะเฉย
ไม่ใช่
มันคืออะไรน่ะ
หนามหนาม
<laughs> น้ำเน่า
มันทำอะไรได้ก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิจะทำอะไรได้ อุ้ยอะไรอ่ะ จะรีซีซั่นอีก5 วันเหรอ
ซีซั่น
อืม
เออดูด้วยว่าใครได้ที่สอง ถ้าเตยได้ MVP ตัดลงนะ
เชดปืนพกได้ที่3ว่ะสุดยอด ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเฮ้ยใครมันกดไลค์อะไรเยอะแยะวะ
เอ้าก็เรามันเก่งไงก็รู้อยู่ว่าใครเก่งอ่ะ
ไม่ให้มึงแน่ๆแหละ
ก็โดนกดไลค์เหมือนกันไม่ต้องพูดหรอก
มาเราไปปืนพกกระบอกต่อไปกันดีกว่า มีเยอะด้วยดิ
ก็คือจะขิงว่ามีปืนพกทุกกระบอกว่างั้น
ก็มีครบอ่ะครับนอน
ใครๆก็มีได้ป่ะปืนพกอ่ะ
กดสิกดสิ
กดแล้วไง
มึงยังขึ้นลอยเลยโอ้โหเอ้ยชักช้ามึง
กดแล้วไงเมื่อกี้ไง
โถเมื่อกี้ดีกว่าทีมหน้าหงาย มาแล้ว เชี่ย
อุ้ยสามดาวทองว่ะ
มีหน้า มีหน้ากะโหลกด้วย
ไข่หน้ากะโหลก
ฝั่งตรงข้ามไงไม่เห็นเหรอ
ไม่ได้อ๋อโหลดไม่ได้โหลดอะ
<laughs> เออ แย่ว่ะ ใครว่ายังไม่เข้าอ่ะโอ้มาร์คที มึงแน่ๆเลย
อะไรเลยเข้าตั้งนานแล้วอย่ามา
เออ เนี่ยปืนพกคู่ด้วยเป็นไง
ไหนพี่ดิวอะ
มึงอยู่ไหนวะ
ไหนพี่ดิวอะ
ใช่แล้วมึงอยู่ไหน
อ้าวไหนพี่ดิวอะ
เออแล้วมึงอยู่ไหนล่ะ
นายก็อยู่จุดเกิดอะ
นี่ก็อยู่ข้างหลังมึงอะ
นี่ปืนพกลุง
ปืนพกคู่อ่ะ
ปืนพกลุง
ก็กูปืนพกคู่อ่ะ
ปืนพกลุง
กูปืนพกคู่
ปืนพกลุง
ปืนพกคู่
ปืนพกลุง
อะไรลุกลุกลุกเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เอื้อ
ไอ้ปืนพกตายก่อนคนแรกเลยว่ะ
เชี่ยแม่งมัน เชี่ยแม่งวิ่งวาวตัดหน้าแม่งวางระเบิดด้วย
ไอ้ปืนพกมันตายคนแรกเลยว่ะ ได้ยศไหมตายคนแรกอ่ะ
ได้ ตายเออ
โอ้
มาเยอะก็ไม่บอก เชี่ยเรากำลังจะแพ้
อะไร อย่าพูดงี้ได้ปะอย่าปากเสียอย่าปากเสีย
ตาย
พลิกเกมได้อะแต่เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดเลย
พลิกเผ็ดไง โอ้ยไอ้ปืนพกไม่ได้เรื่องเลย
เออ อยากได้ตัวมันน่ะหัวขาวอ่ะ
ไม่เห็นใครเลยตอน
<laughs>
ทุกคน ทุกคนเป็นตัวเดียวกันหมด
เออหอยิงตูด
ปืนพกน่าสงสารอุ้ย
มึงก็น่าสงสารไม่แพ้กูหรอก
อะไรเมื่อกี้ยุงกัดเฉยๆอุ้ยอะไร
กูเห็นชื่อแล้วมึงฮอยิงตูดมึงอะ
อะไรยุงกัดตูดโอ้ย
เชี่ยมันวางป้อมปืนแล้ว
หงุดหงิดว่ะ
หงุดหงิดอยากติดถ้ำเหรอ
ของ ยิงหอได้ปะ
ยิงดิ กระสุนมึงเยอะมึงก็ยิงเนี่ย แต่กระสุนกูไม่เยอะขนาดนั้น เชี่ยกรอบมันเท่แท้วะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เออ มึงยิงอะไรอะ
ยิงหอย
<laughs> เชี่ยหอระเบิดแล้ว แต่ไม่ได้มึงเป็นคนยิงนะ
reload อยู่อ่ะ
<laughs>
ยิงตั้งนานไม่ได้เป็นคนยิงโอ้เศร้าอ่ะ
เอื้อ
เฮ้ย ฝั่งนั้นมันโปรปะ
เชี่ยธนูระเบิด
มันโปรฝั่งนั้น
โอ้เอะอะร้องโปมึงอะ
อะไรโปรอ่ะก็โปรอ่ะโปรมาเล่นไม่ดีนะคะทุกคน
เอะอะร้องโปด้วยว่ะ อ่ะกระโดดขึ้นไม่ได้โถย
กระจอกไงเฮ้ย
กระจอกบอกเก่งอะ
มันสไลด์ยิงปั้งเลยอ่ะโปร
กากร้องอุ้ยอะอุ้ย แม่งมันเอาธนูยิงกู ธนูมันเป็นระเบิด
อุ้ยระเบิดของจริงเลยเนี่ยอุ้ย เกือบตาย
ใครเรียกหมาวะ
คน
หมาวัดแน่
อุ้ยเมลอน
ๆฮ่าฮ่าตายไปสิมึง
อ้าวแต่ไม่เห็น
ข้างหลังเหรอ โอ้ยเหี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 ้ย เยอะสัตว์ เขาเรียกเยอะสัตว์
เยอะแบบนี้มาทั้งตระกูลเลยล่ะค่ะ
<laughs>
ถ้าจะมากันขนาดนี้
หัวร้อนอะไรนะฮะ
อุ้ยกระโดดมาเลยเป็นจิงโจ้เลย
เออเอ้ยอะไรวะน่ะ เชี่ย เอฟเฟกต์มันสวยยังวะ นี่แหละคนเติม คนไม่เติมก็ต้องทำใจ
แบบนี้อย่างนี้แหละเสียใจเล็กๆเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเลยสักนัดโอ้โห
ตกใจ ตกใจเพื่อนโถ่ย
เฮ้ยใครยิงวะ
ฮอไง
อ๋อ
บนหัวมึงนั่นน่ะ
หน่อยก็ เสียเวลาเว้ย
เขี่ยมึกหมด
เป็นอัมพาตอะเมื่อกี้
ตายฮ่าฮ่าหลังหักไปสิมึง
โอ้อีก2 คะแนนไม่ต้องบอกมั้งว่าใครจะชนะ
คะแนนเดียวด้วย
เออ
<laughs> เชี่ยแต่ไม่ใช่กูแล้วคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่ใช่เตยเหมือนกันเตยเพิ่งเกิด
โอ้ปั๊มปืนด้วย
คนวางป้อมปืนนี่โคตรแบบน่ารำคาญอะ
<laughs> อือแพ้เฉย
มันมีโปรไฟล์เป็ดแล้วอะ
ก็มารับไง
อยากได้เป็ด
ซื้อดิจะซื้อมาเลี้ยงให้ไหม
คนละเป็ด
อ๋อ เอาละครับไปถึงปืนพกต่อไป ถึงเมื่อกี้เราจะแพ้ไม่เป็นไร
โอ้เมื่อกี้
กระ
โป
กระจอกร้องโปอะครับท่านผู้ชม
อีมันโปจะชัดเลย บอกอะไรบอกเก่งโอ้โป
<laughs> เหรอ
เออดิ
โปเกมอนนะ
เริ่มดิ
รอมึงอะ
กดตั้งนานแล้ว
เฮ้ย เชี่ยหน้ากากทองมาฝั่งนั้นอะกูว่าไอ้นี่เก่งแน่เลย
ไม่เห็นอะไรเลย
ผู้ชมเห็นไง
อ๋อ
เออ รอมึงอีกแล้วโอ้
เอ้าก็เครื่องมันกากเด้อ นี่ปืนพกลุงเอาพี่ดีอยู่ไหนปืนพกลุงปืนพกลุง
ปืนพกออโรล่าเว้ย
ปืนพกลุงปืนพกลุง
ปืนพกออโรล่าเว้ย
ลุงพงลุง
ลิ้นพันเหรอ <laughs> โอ้เดินติด ไม่ว่าจะเกมไหนกูก็เดินติดทุกรอบเลย
เฮ้ยติดใจหรือเปล่าเฮ้ยคนคนคน
กูเล็งแต่ไกลเลย
I
ทำไมอยู่ข้างหลัง
want
ตาย
ไม่เห็นใครเลยอะบอกตายตายไม่เห็นใครสักคนเลยตาย
<laughs> เนี่ย
เฮ้ยยิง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 ใครอะ
กูยิงไม่โดน
เฮ้ยคนเยอะคนเยอะคนเยอะ คนเยอะ
ไปไหนเล่า กระโดดหลบทำไม
เฮดตอด เฮ้ยเยอะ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  เฮ้ย
ตาย
ไม่หนุกเลย
<laughs> อะไรอีกล่ะ
เฮ้ยคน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 
อย่าหลบดิฟะ เอ้าเพื่อนแม่งแย่งคิวเฮ้ยไอ้นี่ต้องเป็นของฉันนะ
อะไรอะ
เป็นไงสุดยอดหมึกจะหมดอีกแล้ว
ยิงอะไรกันไม่เห็นมีใครให้ยิง
นั่นน่ะสิ
ทุกคนยิงอะไรกัน
<laughs> กูไม่เห็นใครเลย อยู่ไหนกันเอ๊ะอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ไหนไม่บอกอะไรนะ
บอกทำไม
เดินไปอุ้ยเฮ้ยคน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 
สองนัดสุดท้าย ยิงกูให้ตายเออ วิธีเติมกระสุน
โอ้ยคน
Get down sniper
โอ้ยิงไม่โดนสักนัดเลยโอ้ย
ไอ้คน
เอ้ยคนไหน
Get out sniper ไปเลยลูกพ่อ
เฮ้ยคน เฮ้ย โอ้ย
อุ้ยเหี้ยเอฟเฟกต์แม่งสวยว่ะ อยากได้มั่ง
ไม่เห็นอะไรเลย แม้แต่ skin ปืน
<laughs> ไปไหนกันหมดวะ เห็นละ
ไม่เห็น
เห็นคนไง
ไม่เห็นอะไร
เฮียใครใช้นิ้ว
นิวเคลียร์
ใครใช้นิวเคลียร์วะ
ผู้ชายคนเร็วอ่ะ
มึงทำได้จังได
โหยิงไปกี่ร้อยคนวะน่ะ
เอื้อ โอ้แสงมาช่างจ้าซะเหลือเกิน แล้วมันก็ย้ายที่เกิดเชื่อกูไหม
เกือบ
เอ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ไปเว้ยไม่ย้ายเว้ย
หลงอ่ะ เฮ้ยคน
ตาย อยู่ไหนกันวะ ยิงไม่โดนเลย สวย
ยิงไม่โดนสักนัด
สวย
เฮดช็อต
โอ้แย่งคิวอ่ะ
อะไร
Get down sniper ปิ้ว ตูม มันไปทางเกิดฝั่งนู้นแล้ว7 นัดสุดท้าย
เอ้ยคน
อ้าวไปทางไหนวะงอทางนี้ หลงทางว่ะ
ชนะยัง
เหลืออีก2 คน
ไหนว่าเห็นจุดแดงๆนี่ไง
สวยแม่เก็บตกคนสุดท้ายว่ะ โอ้โหปืนพก MVP ได้ยังไงนะ
ขอไม่พูดแล้วกัน
มัน MVP หรือมันเก็บตรงสุดท้ายวะ ก็เก็บตรงสุดท้ายแน่เลย
Final Kill เกมคนสุดท้าย
นึกว่า MVP เหรอแย่ว่ะ ใครวะเนี่ยโอ้อย่างน้อยก็ได้ที่2
อ้าว
อ๋อไอ้ปืนนี่ไงเอฟเฟกต์สวยอะ
พูดอะไร
ปืนนั่นแหละ <laughs>
โอ้ยแต่ไม่เห็นใครเลย skin ก็ไม่เห็น
ไม่โหลด
เอ้า ไม่จำเป็นเว้ย
เหรอ มันได้อะไรมาใหม่ด้วยเนี่ย สีส้มๆคืออะไร
อะไรสีส้ม
ไม่รู้กล่องอะ
ไม่รู้
ไงปืนต่อไป ปืนพกเยอะก็เงี้ย มาแล้ว ทำไมเหมือนกูเด่นกับเพื่อนอยู่สองคน
ดาวทองก็ไม่ต้องพูดหรอก
ทีมเดธแมท
ปืนลุง
ปืนออโรราช่างสวยงาม
หันมาสิ ปืนลุง
โอ้วันนี้อากาศสดใสจริงๆเลย
ได้ดิว อยากได้ปืนลุงอีกอ่ะ
เติมดิ
มันไม่มาแล้วอ่ะดิ ตอนมาก็ไม่มีตังค์
เอื้อ
โอ้คนเยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเท่ากับคนเดียว
มาเฟียไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะ
<laughs>
เชี่ยมีคนใช้ปืนสั้นด้วย
มาแข่งกับพี่ดิวบอก
เออ ตายไปซะ
เพื่อนเดินมาคู่กับศัตรู
สี skin เพื่อนนึกว่าศัตรูแม่งสีแดง
ไม่รู้คนต้องใช้ตัวสีแดงด้วยไม่เข้าใจเลยค่ะ เอ้ย เออพูดถึงตัว
ๆโอ้ มาผจญตื่น เอื้อตาย
พูดถึงเพื่อนใช้ตัวสีแดงตัวก็ใช้ตัวสีแดงเหมือนกัน
มึงใช้สีชมพูไหมเหรอ
อ่ะ
โอ้ ตาบอดสีแล้วมึงอะ
เอาต้องไปตรวจแหละ
แย่งจริงไง เฮ้ย
สีแดง
สวย
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งอ่ะ วิ่งทำไมวะเออเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
เยอะจัด
เยอะเป็นมดเลยอ่ะ เฮ้ย
อะไร
มาข้างหลังอ่ะ
ตายไปสิ เออ โอ้โหเฮียเลือดเหลือหน่อย ฆ่ากูให้ตายเลย เร็ว กูต้องการใส่กระสุน นั่นแหละ
จะมีใครสักกี่คนที่อยากตาย
กูเนี่ย
เฮ้ยคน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 มาสไลด์มาสไลด์ ไม่หนุกเลยเล่น
อะไร สวย หมึกจะหมดอีกแล้วอะ เล่นปืนพกหมึกหมดเร็วชิบหายเลย
เอาปืนพกมันกระสุนกระติกเดียวเนาะใครเขาจะเอาปืนพกมาเล่นกันแบบหลักอะ
กูนี่ไง โอ้แจ๋ว เชี่ยมันเอาปืนพกมายิงกู
เอามันหยามแล้วพี่ดิวมันหยาม
อย่างงี้ไม่ได้มึงอยากกับกูได้ไงวะ
เอ้ยคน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  เกือบตายว้าย
เอื้อ
ว้าย โดนหมากัดตูดไปดิ เอ้ยตัวสีฟ้านี่ก็เก่งเนาะ สกินมันโคตร
เอื้อ เชี่ยนี่มันปืนที่มันขายอยู่ในตู้นี่หว่าตอนนี้นี่หว่า กูจำตัวมันได้
เออหมอ เออหมอคนเนี้ย เฮ้ยทำไมไปเกิดตรงที่มันอยู่วะเนี่ย
แม่งเลยยิงแต่กูอะ
เอาปืนพกมันแบบอันนี้ไงมันเด่น
<laughs> ตายไปซะ <laughs> โอ้ติด เกมไหนก็ติดตลอดเลยกูเนี่ย
พี่ตาเก๋ไง
อะไรอะ เอื้อ อ้าว โง่
ไปจริงๆนะ
ยิ งยิงอะไรกันอะ มึงยิงอะไรกันล่ะ ยิงใครกูไม่เห็นใครสักคนเลย
หลบแดด ว้าว
เอื้อ
คนเยอะคนเยอะ
มาเฟียไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะ
แน่ที่อย่ามาเป็นกลุ่ม
<laughs> มันเกิดพร้อมกันปะวะ
แน่ที่มาคนเดียวดิ จะเกิดพร้อมกันทำไมอ่ะแล้วทำไมต้อง
มาคนเดียวแพ้ก็ห่าเหมือนกันอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าให้เขามาคนเดียวแต่เรามาหลายคนได้ แฟร์
ใช่เหรอวะ
หลงทางว้าว
ว่าใครยิงกูวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันโคตรเก่งมาสไลด์ยิงปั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 ง
เอื้อ เฮียมันใช้ปืนพกจามกูอีกแล้ว
ยิงมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใครปาระเบิดบนไทยอ่ะบนไทยอะไรว่าบนหลังคา
<laughs> คนไทย แล้วมึงไม่ใช่คนไทยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยคนที่หลังหินไม่หิน เดินผ่านไปได้ไง
เฮียมึกหมด
เอ้ย
สวย
สวยอะไรวะได้ทีเดียวพี่ดูด้วย
เอื้อ
อ้าวนึกว่าชนะแล้ว
ชนะมาเงกดิเลยเหลือแค่10 กว่าคน อยู่ NV ออนไลน์ กราเก้ที่ใช่ สวยเหลือ10เว้ย
เออคน
เออกูโดนอะไรอ่ะ
เก้าคนเท่านั้น
อยู่ๆก็รับอ่ะ
ง่วงก็บอก
อุ้ย อยู่ไหนวะ มันไปไหนแล้ว
คนอุ้ยโอ้โหมันกระโดดลงมาอย่างกับสไปเดอร์แมน
น่ากลัวจริงๆเลย
เพื่อเราเล่นหออยู่
ยืนทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยคนเอา
สวย ขี้เหี้ยใครยิงกู
เฮ้ยคนเยอะแยะเลย
อีก2ตัวเองไปเลยไอ้ตู้ลูกพ่ออ้าว
ชนะแล้ว ไฟดับเหรอ ไฟดับเหรอ
ไม่รู้ โอ้โหที่สาม เชี่ยวันที่หนึ่งได้ไงเนี่ยมึงเนี่ย
ใคร
มึงไง
ขอเรียกว่า อยู่เฉยๆก็ MVP ได้เว้ย
เราภาพไม่น่าทำอะไรได้ที่หนึ่งเฉยเลย
คนมันเก่งอ่ะ
เออเหรอ
เกมมันดูที่ใจเว้ย
เหรอ อ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันดูจากเวลาแล้ว27 นาทีแล้ว ซีรีส์ปืนพกก็ไว้ part หน้ามาต่อแล้วกัน วันนี้ก็ขอบคุณครับเอาขอบคุณดิ
ไม่ขอบคุณนะคะก็ถ้าเกิดว่าเห็นใจพวกเราก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ กด subscribe ด้วยนะทุกคน